ตอนนี้บอมซาวครับจากบุรีรัมย์นะครับ กำลังจะทดสอบเสียงนะครับ
This is Leon Mix Club ดี เจ.
ทำได้ครับมีโล่มิดให้ครับ สวัสดีครับบุญช่วยครับสวัสดีครับผมอยู่สุรินทร์ครับชัดเจนครับ อุบลเราจัดไหมครับกำลังหามืออยู่ครับอุบล นี่ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม แก้วหลาย เฮ้ยแจกขายผมเลยนี่ ผมหมดใจกันครับ ก็สูวิธีดีกิสิทธิ์ดอกเราเนาะ
เครื่องแรกเปิดวันแรก
เครื่องแรกเปิดก้อนหมูเลยโอ้บอมเศร้าเปิดก้อนหมูพี่น้อง
บอมเก้าบุรีรัมย์ เปิดก้อนโมกันครับ
เปิดก่อนได้เปรียบ
อาจารย์บอม อันนี้ฟอด
ฟอดครับ
ไม่เคยเห็นเลยอันนี้ฟอด
เอฟซีมันเป็น อ่าสิบปีให้หลังครับรุ่นนี้
สิบปีแล้วแต่ยังดีอยู่บ่
แม่นมัน มัน เบิ่งนะครับมันเหลืองนี่คือ
คือ
ตะกี้รุ่นนี้ละ
มันเหี่ยวแตกบ่ครับมันเหลืองเหลือง
มันด้วยความด้วยความที่มันโดนไง
โอ้
อ่ามันเหลืองเหลือง ทุกมือมันไม่ง่ายมันเป็นดิจิตอลแล้ว เอามันจะเป็นมาลานียังไปเลย
สวัสดีครับป้อมสาวครับสุราศาสตร์ครับเอฟซีครับ
แต่แต่ มันปั๊มยากบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ละง่ายสุดแล้ว
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
หมุนหมุนหมุนถ้าเป็นดิจิตอลมันก็ต้อง เข่าข้อมเข่ายัง
โอ้ ตอนนี้กำลังทดสอบเสียงแซกนะครับ
จากมาแล้วจากมาแล้ว
เสียงแซกเสียงเบสครับผม
นะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ผมอยากลิขสิทธิ์เอาทำนี้ก่อนครับให้ฮู้ว่าเครื่องแรกครับ
สวัสดีครับเบิร์ด โดนการเกษตรครับเบิร์ดดี้ ตอนนี้เพิ่นล่องก้อนมูเลยครับ
ผม บอม
ลองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับมีสิทธิ์ดังบ่บอมีสิทธิ์ใหม่ก่อน เผาดอกครับ
แพ้แพ้โทรมา
นะครับโอ้ครับ เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่ง <laughs> ตั้งกินถึงไม่ได้สิครับสิตั้งครับเฮีย
ตั้งว่าใดครับ
ฝนตกนะครับเนาะ
ย่านฝนครับ
ย่านฝน
เดือนแล้วครับเดือนออกมาแล้ว
เอาตู้เอาตู้มาล้างครับ
ครับตู้หุ่นเปื่อนมันหนุ่มไฟมาหันก็ได้เอา
หลังจากตู้เก็บไว้เป็นปีแล้วต้องเอาออกมาล้าง
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
มีแต่ขี้ฝุ่น
พี่น้องขอนแก่นมากเลยครับเด้อครับ มาให้กำลังใจครับ พี ซี โอ้หิวเขาดิ อาจารย์อาจารย์ภาพผมไปเดี่ยงเนี่ย
ของลงเลย จักหน่อยครับจักหน่อย
อายุหนังเขาสิขายอะไรไปไปไปมันบ่ทันเลย
ต้องไปซื้อลูกศิษย์นะ
เป็นไก่ซ้ายแล้วครับเป็นตัวนั่งร้านอยู่ครับ
อู้ อุ้ยผมจะไปเบิ่งหนังกันนะนะ นะครับดูหนังเขากำลังกลางจอครับ พระอาจารย์อาจารย์บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
ลูกพี่สิพาไปเบิ่งหนัง
บ่ไหวแล้ว
กำลังกลางจอ
กินก่อนขั้นแรกจังอันไหนจะค่อยว่ากันไหม พีพีโปรโมชั่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนังหนังเขาหลายอยู่หรอก เขาเขาสิบ่สายหนีจากหนีปลาเขาหรอก <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวกันครับโอ้หิวแห้งหลาย ก๋วยเตี๋ยวขายแล้วบ่ครับนี่ครับ โอ้ใครอยู่แล้วขายให้ ขายขายให้ผมกินอยู่บ่ครับ ขายยังไงครับนี่ครับ สวัสดีครับมันสิซันเดอร์ไอ้ไหม ไปกินไปกินแม่นอยู่ครับเบาหวานแดกแล้ว ครับเบิ่งหนังครับโอ้